สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศในเกมแรกประจำเช้าวันพุธที่ เจ็ด เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แมนซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สองหนึ่ง เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเควินเดอบรอยน์นาทีที่ สิบเก้า แล้วก็ฟิลโฟเดนนาทีที่ เก้าสิบ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากมาโคลอยส์นาทีที่ แปดสิบสี่ ส่วนอีกคู่หนึ่งเรอัลมาดริดครับเอาชนะลิเวอร์พูลไป สามหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากวินิเซียสจูเนียร์ครับยิง สอง ประตูนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด และก็ หกสิบห้า ส่วนอีกหนึ่งลูกมาจากมาโกอาซาซิโอนาทีที่ สามสิบหก ส่วนลิเวอร์พูลได้ หนึ่ง ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ ห้าสิบเอ็ด นะก็ถือว่าวันนี้เจ้าบ้านทั้งสองทีมเก็บความได้เปรียบไปก่อนนะแล้วก็ไปวัดกันอีกทีในอีกสัปดาห์ข้างหน้า ไว้ดูดาวซัลโวนิดนึงครับยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงไป สิบ ประตู ทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกในค่ำคืนวันนี้ฮะก็จะมี สอง คู่เตะตอนตีสอง เอฟ ซี ปอร์โตเจอกับเชลซีแล้วก็อีกคู่หนึ่งบาเยิร์นจะพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งคู่นี้เนี่ยบาเยิร์นคู่บาเยิร์นเนี่ยจะถ่ายทอดสดผ่านเว็บ ยูฟ่า ดอท ที วี ครับใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนได้เลยครับดูกันแบบฟรีๆตอนตีสอง